รายการ Petlover by Jerhigh เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวมาชมด้วยกันนะคะ
Baby, what you think I see? Do the blue deserve your mind? That's some gold of mine, I know I'll find. I just need to dig it up, spend some time in the mud. But I'm sure your tiny core is somewhat pure. Oh.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Petlover by Jerhigh นะคะ วันนี้แต่ละดามากับพิธีกรคู่ขวัญคนเดิม เจ้าเจิดนั่นเองมาแล้วนะคะ หลังจากที่พักผ่อนค่ะหนึ่งปีเต็มไปทำหมันมา คนอื่นเขาพักกันแค่แป๊บเดียว เจิดเข้าไปปีหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเป็น วี ไอ พี นะคะ และอีกอย่างเจิดเป็นสุนัขผู้มีอันจะกินเพราะเจ้าของเลี้ยงตลอด <laughs> ไม่ต้องทำงานก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะพามาอยู่ที่ Dogxercise ค่ะเป็นที่ที่ให้สุนัขมาออกกำลังกาย และยังมีกิจกรรมอีกเพียบเลย มีบริการอีกตึมเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรตามแพลวเข้ามาค่ะ เห็นไหม เราต้องลุยนะ เพราะว่าวันนี้ชาโดอดมาเห็นไหมเนี่ย โอ้โห สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพียวค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Dogxercise ค่ะ
อ่า เป็นยังไงล่ะ เมื่อกี้แบบทีมงานบอกว่าแบบหน้าเด็กมากสงสัยจะเป็นเน็ตไอดอล
อ๋อ เป็นแม่ค่ะ
แต่ <laughs> พี่เบียบอกว่าเป็นแม่เน็ตไอดอลแล้ว
ค่ะ
นี่วันนี้พาคนนี้มาด้วยเขาไม่ได้มานานมากเลยนะคะเนี่ย คือเขาเมื่อก่อนนี่เขาเป็น black skin ด้วย และนี่ไปทำหมันมาหายแล้ว
อืม อ๋อ
ปกติทุกคนเขาทำหมันเขาก็พักกันแค่อาทิตย์เดียวก็พอแล้วอันนี้ปีหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
พักปีหนึ่งเพราะว่ามีอันจะกินไม่ต้องทำงานเนาะโชคดีจังเลยเป็นหมาเนี่ย <laughs> ที่นี่เริ่มมายังไง เพิ่งเปิดหรือเปล่าหรือว่าเปิดนานแล้ว
อ่า ค่ะคือที่นี่เพิ่งเปิดได้สามเดือนนะคะ จริงๆแล้วตัวเองเคยเลี้ยงหมา ตอนนี้ก็มีหมาใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่า
พันธุ์อะไรอะคะ
โดเบอร์แมนค่ะ
โอ้โห เป็นผู้หญิงที่เลี้ยงน้องแมนเหรอใหญ่จัง
ใช่ ใช่ แล้วก็แบบเขาพลังเยอะมากไง
อ่ะ
เราก็ลองไปดูหลายๆที่ เราก็รู้สึกว่าเออบางทีมันก็ยังมีจุดขาดอยู่เนาะ บางทีเขาก็อาจจะรับหมาเล็ก
อืม
บางทีก็ที่วิ่งแคบไปหน่อย เราก็เลยอยากได้ที่ที่มันครบวงจร
งี้อืม
คือเจ้าของกับหมาได้มาพักผ่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะ
ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ขนมเครื่องดื่มนะคะทั้งของหมาทั้งของคนเลยแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีโรงแรมอาบน้ำตัดขนแล้วก็สนามวิ่งเล่นสองอันเลยนะคะแล้วก็มีแท็กซี่รับส่งด้วย
อืม ค่ะ อืม ก็คือเป็นคาเฟ่อ๋อมีรับส่งคือทำเองด้วย
ใช่ค่ะ
นี้ rate การที่จะรับส่งเป็นยังไงอะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้แท็กซี่สุนัขเราเขาก็จะอยู่หมู่บ้านละแวกนี้อยู่แล้วก็จะคิดเที่ยวละร้อยหนึ่งถ้าอยู่ในละแวกนี้
อืม อืม เที่ยวละหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะแต่ว่า
ก็โอเคนะ
ถ้าไกลอีกหน่อยก็ต้องคุยกันตามระยะทางอะไรประมาณนี้ใช่
อืมแล้วอาหารนี่คือเราแบบแค่แบบโอเคมาม่ามั่งหรืออะไรอย่างงี้ป่ะคะหรือว่า
อาหารนี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแล้วแต่แบบ special แต่ละสัปดาห์อะไรอย่างงี้ก็มีพาสต้าอะไรอย่างงี้
คือไม่ใช่แบบว่าทุกวันมีเมนูนี้เป็นหลัก
ไม่ค่ะแล้วแต่ตามใจคนทำ
อ่ามีรับฝากเลี้ยงด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือฝากเป็นรายวันก็ได้หรือว่าจะยาวก็ได้ใช่ไหมคะแล้วห้องมีหลายแบบปะคะ
อ่ะใช่ค่ะ ห้องจะมีสองแบบจะมีแบบฝากเป็นกรงก็คือจะอยู่ในห้องรวมกันแต่ว่าเป็นห้องแอร์เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเขาอยากได้ส่วนตัวหน่อยก็จะมีเป็นบ้านเป็นหลังแบบห้อง
อืม อืม ค่ะ
วี ไอ พี ให้อย่างนี้
อ๋อ คือคุณไปอยู่ของคุณเลยคนเดียวหรือแบบว่าในบ้านอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่นี่สามารถจัดงานได้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ชอบ ค่ะ ใช่ค่ะจัดอีเวนต์ได้จัดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วันนี้ก็เจ้าจิ๋วตัวเนี้ยเจ้าเจิดเนี่ย
ค่ะ
ให้มาว่ายน้ำซะดีกว่าแต่สำหรับสุนัขตัวเล็กๆอย่างนี้มีข้อจำกัดของเขาไหมคะ
อืมสุนัขตัวเล็กนี่ก็ต้องดูเป็นเคสเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะว่ายอยู่แค่ประมาณยี่สิบถึงสี่สิบนาทีประมาณเนี้ยค่ะไม่เกิน
อืม อืมไม่เกิน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนื่อยเกิน
เรามีกฎกติกายังไงบ้างที่จะนำสุนัขมาแล้วก็จะมาว่ายน้ำที่เนี่ยค่ะ
อ่าของที่นี่ก็ต้องอายุสามเดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็จะต้องไม่มีโรคประจำตัวหรือมีโรคติดต่ออะไรก็ต้องบอกกันก่อนก็ต้อง
เจ้าของสามารถเข้าไปลุ้นๆตรงริมสระได้ไหมคะ
ได้เจ้าของจะลงสระกับสุนัขก็ได้นะคะก็ลงสระฟรี
อ่า โอเคเราจะพาเจิดไปลงสระว่ายน้ำณบัดนี้ไปว่ายน้ำ
Oh, baby. Hey, brother and sister, this is a nice day. Look at the sky, full of Color like a rainbow.
อย่างนี้คือข้อดีของการที่เราพาสุนัขมาว่ายน้ำคืออะไรอะคะ
คือการว่ายน้ำมันจะทำให้สุนัขได้ใช้ร่างกายทุกส่วนนะคะ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของสุนัขแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วบ้านเราอากาศร้อนด้วยมันก็จะยิ่งดีได้แช่น้ำเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าสบายเลย สบายตัว
ค่ะ
Sha la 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 la. Do the rock steady. Whoa, do the reggae. No more rules, just feel free.
ดูสิตัวรีบอย่างกับชิวาว่าจริงๆเป็นปอมเมเรเนียน <laughs> โถเอาไปอาบน้ำไปไปเป่าขนก่อนนะอ่ะอ่าแต่วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
คุณเพียวที่ให้เจิดได้มาลงสระเปิดซิงหลังจากที่ไปทำหมันมา
ค่ะ
นี่รู้สึกว่าจะชอบมากเนาะ
ใช่ว่ายไม่หยุดเลย
สำหรับหมาเล็กถือว่าว่ายเก่งไหมคะแบบนี้
เก่งมากนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ตอนที่ระหว่างที่ถ่ายก็คือ มันจะมี rate ของมันอยู่
ค่ะ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่นี่คือ rate เท่ากันไหมคะ
คือคิดตามน้ำหนักค่ะ ก็จะสตาร์ทที่
คิดตามน้ำหนัก
สี่ร้อย บาทขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็คือเพิ่มขึ้นนิดนึง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้สนุกแน่แล้วก็ครบวงจรมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าอาหารเขาก็ได้ทานอร่อยอร่อยน้ำก็มี
ค่ะ
เค้กก็มาพร้อมครบทุกอย่างแถมเจ้าเจดก็ได้มาว่ายน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะมา Dogxercise มายังไงคะ ให้คุณเพียวฝากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ร้าน Dogxercise จะเปิดทุกวันนะคะ แปดโมงถึง สองทุ่ม อยู่ที่ซอยจตุโชติ
ค่ะ
หก ค่ะ
อ่าโอเค งั้นคงจะไปถูก หรือถ้าไปไม่ถูกไปที่ไหนได้บ้างคะ Facebook
ไปที่ Facebook Dogxercise นะคะ หรือว่าเอ่อ
อืม
ไอ จี Dogxercise ก็ได้ หรือจะ add ไลน์ ไอ ดี แอท dogxercisebkk ค่ะ
อ่าโอเค
อืม
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
่ะ
คุณคิดว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อทุ่มเท ทั้งๆที่ยังไม่รู้จุดหมาย เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วเอาเงินมารักษาตัวเองอีกที เพื่อรักคนอื่น แต่ไม่เคยรักตัวเองเลย คุณคิดว่าจริงๆแล้ว เราเกิดมาเพื่ออะไร หรือว่า เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข หรือเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข หรือไม่ว่าจะเพื่ออะไร แค่ทำให้ดีที่สุดก็พอ เพื่อทุกเหตุผลของการมีชีวิต เครื่องดื่มเห็ด บี เค พี ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวัน
เอาละค่ะ ตอนนี้พาอยู่กับไวกิ้งนะ เดี๋ยวไวกิ้งจะเป็นพิธีกรช่วยกับแพลวค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงคู่หูคนดังดูซิว่าคนดังคนนี้นะคะ น้อง เอม af สิบเอ็ด ค่ะ เขาจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรน่ารักน่ารักเป็นคู่หูเขาไปดูกันค่ะ
Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. สวัสดีค่ะ เอมสาธิดานะคะจาก True Fantasia ค่ะ วันนี้นะคะ เอมก็พาเจ้าตัวน้อยมาด้วยนะคะ ชื่อว่าเจ้าวัดก้าค่ะ ก็เหตุผลนะคะแล้วก็ที่มาที่ว่าตั้งชื่อเขาว่าวอดก้าเนี่ยเรารู้สึกว่าวอดก้าเป็นความสนุกสนานแล้วตอนนั้นเราอยากได้เพื่อนคนที่บ้าๆบอๆอยู่ข้างเราค่ะก็อยากให้เขาเป็นสีสันของบ้านนิสัยของวอดก้านะด้วยความที่เขาเป็นหมาพันธุ์เล็กอะค่ะเขาก็จะวิ่งแล้วก็ร่าเริงสดใสบางครั้งก็ซนแต่ว่ามันดีตรงที่เวลาเราเหนื่อยๆทำงานมาหรือมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอมันมันก็จะเข้ามามาเหมือนแบบแล้วมันขี้อ้อนมากเวลาก่อนไปทำงานเนี่ยเขาก็จะเกาะขาแบบเหมือนถ้าพูดได้คงบอกว่าอย่าไปนะอย่าไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกอดขาทุกเช้าอะไรเงี้ยเวลาจะออกจากบ้าน ความแสบนะคะวีรกรรมของเจ้าวอดก้าจริงๆมีหลายเรื่องมากมันชอบแอบเวลาทำผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องที่ประทับใจสุดคือมีอยู่วันหนึ่งซื้อแหนมเนืองมาที่บ้านค่ะก็เป็นหมูคือปกติเนี่ยไม่ค่อยให้เขาทานอะไรนอกจากอาหารเม็ดเพราะเรารู้สึกว่าอาหารเม็ดเนี่ยมันดีต่อสุขภาพแต่ว่าวันนั้นเนี่ยซื้อมาแล้วเราก็เอาปล่อยลงมาวิ่งข้างล่างด้วยความที่เพื่อนมาบ้านไม่ได้สนใจเลยแล้วก็เห็นเขาหายไปแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายไปบนโต๊ะอีกทีคือเจ้าเนี่ยวิ่งขึ้นแล้วโต๊ะคือสูงมากแต่วิ่งผ่านโซฟากระโดดขึ้นไปแล้วก็งับแหนมเนืองอย่างเงี้ยอยู่ที่ปากแล้วก็แบบมองแล้วแล้วแล้วเราหันไปดุพอดีว่าแบบ วอดก้าวอดก้าทำอะไรอะลูกแล้วเหมือนเขารู้สึกผิดอะค่ะแล้วเขาก็จ้องแต่ว่าไม่ปล่อยหมูนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออ ก็แสบ ความสามารถพิเศษของวอดก้าเหรอคะเป็นเรื่องที่หนูอายมากเพราะว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ <laughs> คือคือพยายามฝึกขอมือเงี้ยขอมือ ไม่ทำพาไปเรียนว่ายน้ำไม่เรียนก็รู้สึกว่าไม่มีความสามารถพิเศษเท่าไหร่ค่ะความสามารถพิเศษก็คือทำให้เรายิ้มได้มากกว่าพวก skill ทักษะเนี่ยมันไม่ค่อยมีแต่จะส่งไปฝึกโรงเรียนมันก็ดูจริงจังไปอยากให้เขาแบบสบายๆมากกว่าอ่า ช่วงแรกๆที่ได้ได้เขามาค่ะการดูแลก็จะเป็นการควบคุมอาหารมากกว่าเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าต้อง control อาหารอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะอ้วนเกินไปแต่ช่วงเนี้ยก็ปล่อยมากขึ้นให้เขาได้ทานมากขึ้นอย่างเงี้ยอาบน้ำก็จะพยายามสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งแล้วก็อาบเองช่วงแรกๆเพราะว่าเฮอแต่ว่าหลังๆอ่ะเขาซนมากค่ะเขาซนแล้วก็เวลาอาบมันเลอะทั้งห้องน้ำเนี้ยก็จะพาไปร้านถ้าให้บรรยายความรักของเราสองคนนะเราสองตัวเราเป็นอะไรกันดี น่าจะเป็นเหมือนแบบเพื่อนสนิทอะค่ะถ้าหายไปก็คิดถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันอยู่กับเรานานๆแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วเราก็ชอบแบบมีอะไรบ่นปะก้า แกรู้ไหมว่าเนี่ยวันนี้เจอนี่เจอนี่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 เราก็มั่นใจว่ามันไม่พูดต่อแล้วมันก็จะเป็นพวกเราเสมอก็เป็นข้อดีค่ะที่รู้สึกว่าเออมีเพื่อนเรามีพวกเนาะนายเนาะ ก็ฝากถึง คนที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์อื่นๆเลี้ยงนะคะก็มันเป็น commitment มันเป็นเขาเรียกว่าข้อผูกมัดเราตลอดชีวิตแล้วมันก็มาพร้อมกับความผูกพันแน่นอนมาพร้อมความรับผิดชอบพร้อมการดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราต้องมีให้นะคะอยากให้คิดเยอะๆก่อนที่จะซื้อเข้ามาเพราะว่าถ้าเราซื้อเข้ามาแล้วเขาโตไปเขาแก่ก็ต้องดูแลให้ให้ดีอะค่ะก็ไม่อยากคิดแค่สนุกแล้วก็วันหนึ่งไม่รักก็ทิ้งเขาไปเอาไปปล่อยค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากผลงานแล้วกันค่ะตอนนี้นะคะมีละครค่ะที่ถ่ายจบไปนะคะ ชื่อเรื่องว่าบ่วงหงส์ทางช่องสามนะคะก็ติดตามได้แล้วก็มีผลงานเพลงที่กำลังทำอยู่ก็รอฟังกันได้เป็นซิงเกิลน่าจะถูกใจหลายๆคนค่ะเพราะว่าเพลงนี้ก็น่าจะเป็นพี่แม็กซ์ สลันมาช่วย produce เหมือนเดิมค่ะช่องทางการติดต่อเนาะจริงๆในแฟนเพจอะค่ะของเอมใน Facebook เอมสาธิดานะคะก็บางทีก็จะไลฟ์กับน้องวอดก้าใครอยากติดตามก็ดูได้ค่ะส่วน Instagram ก็เอมสาธิดาค่ะ
นี่ไม่ใช่ชิวาว่าแต่เมื่อกี้น่ารักมากเห็นไหมนะคะว่าน่ารักทั้งเจ้าของแล้วก็สุนัขเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ชิวาว่า ไปดูฟาร์มนี้กันค่ะโคอิชิวาว่าฟาร์มรับรองว่าได้สายพันธุ์ที่แท้แล้วก็น่ารักมากแน่นอนไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ก้อยนะคะ ฟาร์มโคอิชิวาวาค่ะ ฟาร์มโคอิชิวาวาของเราเนี่ยเปิดมา ห้า ปีกว่าแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็ทำน้องหมาพันธุ์ชิวาวาสายญี่ปุ่นสายไต้หวัน ชิวาวาจริงๆแล้วเป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโกนะคะ แล้วก็มีการพัฒนากันมาหลายๆประเทศ จะมีหลายสายพันธุ์มาก ความโดดเด่นของชิวาวานะคะ ก็เป็นหมาที่มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก แล้วก็เลี้ยงง่าย ชิวาวามีนิสัยลักษณะนิสัยคือจะเป็นนิสัยที่ค่อนข้างขี้อ้อน ติดคนชอบอยู่กับคนเยอะๆ แล้วก็เป็นมิตรเข้ากับคนง่ายค่ะ ชิวาว่ามีมาตรฐานนะคะ โครงสร้างก็คือเรื่องของสายพันธุ์กะโหลกโหนกบาน หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นหัวแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีลักษณะของหน้าหัก จมูกช่วงจมูกเนี่ยไม่สั้นเกินไปแล้วหรือยาวเกินไป สีของตาของชิวาว่าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกรณีของพวกสายช็อกโกแลตนะคะ สีตาจะเป็นสีน้ำตาล รูปทรงลำตัวของชิวาว่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ดูความยาวของตัวกับความสูงของขา หางของชิวาว่าที่สวยนะคะ ก็ควรจะหางโค้งแล้วก็ชนเข้ามาที่อยู่ที่ตัว ชิวาว่าเพศผู้กับเพศเมีย แตกต่างกันในเรื่องของขน ตัวผู้เนี่ยจะขนดีกว่า เพราะว่าเขาผัดขนปีละครั้ง ตัวเมียเนี่ยผัดขนปีละสองครั้ง ชิวาว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเป็นเป็นสุนัขที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเป็นพิเศษ ส่วนหลักๆที่จะต้องดูแลก็มีในเรื่องของอาอาหารนะคะ ที่ต้องเลือกสรรให้ค่อนข้างเกรดดีนิดนึง เพราะจะมีผลกับทางขนด้วย ปกติแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อน้องหมาสักตัวหนึ่งนะคะ ก็อายุที่สามารถนำไปเลี้ยงดูได้เนี่ยก็อยู่ในช่วง ห้าสิบ เดือน ห้าสิบ วันขึ้นไปจนกระทั่งถึง สาม เดือน ควรจะให้ทางฟาร์มเขาได้ทำการวัคซีนก่อน หนึ่งถึงสอง เข็มก่อนรับไปค่ะสำหรับคนที่สนใจน้องหมาของโคอิชิวาวานะคะ ก็สามารถติดตามในเพจโคอิชิวาวาได้นะคะ พิมพ์เข้าไปในส่วนของ Facebook ค้นหาแล้วก็คีย์คำว่าโคอิชิวาวาได้เลยค่ะ
These are photos of an island in the South Pacific.
The place where myth and science meet.
We'll use explosives to shake the earth, helping us to map the surface of the island.
You're dropping bombs. Mm, scientific instruments.
Is that a monkey?
Magnificent.
You knew that thing was out here?
I'm sorry for your men, Colonel. But if you want to make their sacrifice worthwhile, get us home with proof. Monsters exist.
Oh, whoa, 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 whoa. Your friend there can put that down. What the hell is this place? That's Kong. He's king around here. Kong's a pretty good king. Keeps to himself mostly. Well, you don't go into someone's house and start dropping bombs unless you're picking a fight. Kong's God on the island, but the devils live below us.
And what are they called?
I call them skull crawlers.
Why?
Never said that name out loud before. It sounds stupid now that I say it. Just you call them whatever you want. This is a good group of boys. We're all gonna die together out here. <laughs> You shouldn't have come here.
เอาล่ะ ช่วง Pet Idol ซึ่งเจอไม่เคยเป็นไอดอลกับเขาเลย เพราะว่าเจออะยิ้มได้หรือเปล่า เขายิ้มกันได้ทั้งนั้นเลยนะรู้เปล่าว่า Pet Idol เขาต้องยิ้มแฉ่งต้อนรับทุกคนได้ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกับไอดอลหนึ่งตัวล่าสุดนะคะ ตัวนี้ชื่อว่ายูโรผู้น่ารักเป็นแจ็ครัสเซลค่ะ มียอดวิวเยอะกว่าแพลวอีกเอางี้แล้วกัน ไม่ได้การละ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแปลงปฏิวัติตัวเอง ยิ้มให้กล้องตลอดเวลา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเติ้ลค่ะ มาจากเพจยูโรผู้น่ารักค่ะ เป็นแจ็ครัสเซล ค่ะยูโรเป็นสุนัขสายพันธุ์แจ็ครัสเซลอายุห้าขวบแล้วค่ะ ยูโรอ่ะเป็นหมาที่ขี้เล่นค่ะขี้อ้อนขี้เล่นแล้วก็ซนในแบบธรรมชาติของเขาเขาชอบให้เราเล่นกับเขาด้วยการปาของไปไกลๆอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้วิ่งวิ่งวิ่งแต่เขาไม่เอาของมาคืนเราเขาวิ่งแล้วเขาก็ไปเลย เหมือนก็แบบมันเป็นช่วงจังหวะที่เขาทำแล้วมันเกิดขึ้นตอนตอนครั้งแรกที่เราทำอ่ะคือเราเอาของอ่ะไปวางบนหัวเขามันก็เลยทำให้เขาเกิดแบบหนังปากมันกระตุกขึ้นมาเหมือนกับแบบหมายิ้มขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราจังหวะเราถ่ายรูปขึ้นไปอ่ะมันก็กลายเป็นว่าหมามันยิ้มแล้วเราก็ถ่ายโพสต์รูปแบบนั้นลงไปคนก็จะแบบเฮ้ยหมามันยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแบบนั้นคนก็ติดตามว่าหมาตัวนี้เป็นหมายิ้ม คือที่เขาชอบกันสุดๆคือรูปที่ยูโรคาบดอกไม้ดอกดาวกระจายไว้ที่ปากเนี้ยค่ะเป็นรูปที่แบบคนชอบกดไลค์แล้วก็นำรูปอันนั้นนะเอาไปใช้ส่วนมากเขาจะเอารูปยูโรอะไปทำการ์ดทำอะไรกัน วีรกรรมของยูโรสุดแสบเลยนะคะเขาเป็นหมาที่แบบไม่ค่อยชอบสัตว์ตัวอื่นเขาเห็นตัวอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะวิ่งไล่วิ่งงับเลยทันทีซึ่งเมื่อก่อนเขาอยู่ตัวเดียวเขาจะเป็นแบบนั้นถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะอยู่กันเป็นฝูงเขาก็จะไล่กันเป็นฝูง ยูโรกับลูกๆเขาอะเขาจะเป็นอะไรที่แบบผูกพันตามตามสายเลือดเขาอยู่แล้วเขาก็จะรักกันเป็นกลุ่มๆยูโรเขาจะเป็นแบบสามารถที่ถ่ายรูปภาพนิ่งได้สวยๆได้แต่ตัวอื่นจะเป็นแนวกิจกรรม กิ้งเดินสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งยูโรเขาก็ไม่ทำไม่ทำแบบนั้น แดมมอบมอบกิ้งกิ้ง กิ้งทาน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 ถึง เก่งมากค่ะ หมุน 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 สามารถติดตามยูโรได้ที่เพจยูโรผู้น่ารักเป็นแจ็ครัสเซลค่ะสำหรับ Instagram นะคะยูโรซอรัสค่ะ
โอ้โห เจิดหอมฉุยเหมือนใหม่เลย ต้องขอบคุณ Dogxercise จริง ๆ นะคะ ที่ให้มาว่ายน้ำแล้วยังมาอาบน้ำทำเล็มขนให้ซะสวยเช้งกระเดะขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าพลาดไม่เป็นไร เพราะว่าสามารถไปตามดูใน Facebook ของรายการเราได้เหมือนกันค่ะ ที่ Pet Lover by Jerhigh นะคะ หรือ ไอ จี ก็มีรูปน่ารักน่ารักของเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงอยู่เต็มเลย ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูค่ะ วันนี้ไปก่อนสัปดาห์หน้าจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรน่ารักน่ารักตามไปดูค่ะสวัสดีค่ะ ซึ้ง
You
หน้ายูโรไม่ไปแบบเพื่อนอะ
Oh, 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 oh.